เรียบร้อยครับขยำขยำขยำ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ครับ ช่องนี้กัด3 ทีแล้วนะได้2 ตัวนะฮะ นี่ครับสายปลา ไปครับวันนี้ เขียดสดผิวน้ำนะ มาลองดูครับช่องนี้ โล่งๆนี่จะมีตัวเปล่า ส่งนะไม่ได้ครับไม่ได้ครับ รถ ส่งน้ำไม่ได้นะ ไปครับลุยต่อลุยต่อลองดูใหม่ อยู่ครับอยู่ แบบนี้อยู่แบบนี้อยู่อยู่ นี่อยู่ครับ นี่อยู่ครับ ต้องแหกครับต้องแหกอย่างนี้ต้องแหก มันเล่นไม่ได้ครับ นี่ต้องแหกครับ นี่ครับ ตัวแรกว่าวนะ ตัวนี้ไม่พลาดครับไซส์นี้นะ ตะขอเหยื่อสดนั่นหนึ่งครับนี่นะครับเป็น งานปลาช่อนนะถ้างานชะโดจะใหญ่กว่านี้ครับตัวนี้เป็นงานปลาช่อนนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เฟซบุ๊กของน้าแกไว้ให้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะตะขอสวยมากครับผมบอกเลยครับทำเองนะครับสแตนเลสทั้งเส้นนะ โอเคครับ ผมว่ามันน่าจะมีอีกครับช่องนี้ ไปครับลุยต่อ เรียบร้อยครับขยำขยำขยำ ขยำขยำ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ใส่เข้ากันเลยนะ แผลดีมากเลยครับ แผลดีจริงๆครับ ดูไซส์ปลาครับ ช่องนี้กัด3 ทีแล้วนะได้2 ตัวนะฮะ นี่ครับไซส์ปลา ดูแผลนะครับผมไม่ได้อวยนะ ดูแผลมันสวยจริงๆนะครับนี่ครับ นี่นะ โอเคครับตะขอหน้าหนึ่งฮะ แจม